สู้เอ้ยโย what the fuck เปิดมาก็หยาบคายเลยนะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับสำหรับปืนอัดลม กากๆนะครับทำไงให้มันแม่นนะครับ วิธีเดียวเลย ไอสัตว์อยู่ซะสูง มีคนบอกให้รีวิว ทำคลิปสไตล์ตัวเองแบบเป็นของตัวเองใช่กูก็เป็นของตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ย อึดอัดชิบหายเลยต้องพูดสุภาพเนี่ยไอสัตว์ เนี่ยไอ้เหี้ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย <laughs> ใช่เฮ้ยเริ่มอันนี้เริ่มหยาบไปก็ไม่ดีนะ สำหรับใครที่มีปืนอัดลมแบบ ใครที่มีปืนอัดลมตามร้านค้าธรรมดาแล้วมันไม่แม่นนะ หรือถ้าใครมีแบบพวกซื้อตามออนไลน์แบบนี้อย่างไอ้สมาร์ท1911เนี่ย แบบเนี้ยถ้ามันไม่แม่นนะผมมีวิธี โซแนก ฉีดอัดเข้าสำลี ปั่นหู ไอ้เหี้ยเข้าปากอร่อยดีครับ เสร็จแล้วทำไงแหย่เข้าไปในลำกล้องเลยครับ แหย่เข้าไปถามว่าทำไมต้องทำเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับแหย่ไปปุ๊บครับ แหย่ล้วงๆครับ ล้วงไปเสร็จปุ๊บ โซแนก ฉีดอัดเข้าไปเลยครับ ครับ ก็จะมีน้ำมันย้อยมาหน่อยนะครับถามว่าทำไมต้องฉีด ที่ผมบอกว่าทำไงให้ปืนแม่นขึ้นนะถ้าปืนไม่แม่นนะถ้าเป็นปืนอัดลมจีนกากๆนะแต่ถ้าเป็นปืนอัดลมไต้หวันปืนอัดลมญี่ปุ่นน่ะ ไม่ต้องไปฉีดนะครับเพราะมันแม่นอยู่แล้วนะเพราะของเขาทำมาดีกว่าอยู่แล้วนะครับของจีนอย่าไปเทียบกับไอ้นี่นะครับ ในเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บ น้ำมันจะเป็นตัวหล่อลื่นใน ท่อรีดของปืน6มิลลิเมตรของมันนะครับอันนี้ผมใส่ลูกแก้วนะเพราะว่าลูกแก้วมันหนักอยู่มันก็ทำให้แม่นอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าฉีดน้ำมันแล้วใช้ลูกพลาสติกก็ถามแม่นไหมแม่นแต่มันจะก็อาจจะมีเหินอยู่บ้างครับแต่ผมฉีดน้ำมันอัดเข้าไปแล้วนะถามว่าแล้วมีคนถามว่าเป้เป้เป้ครับลูกมันไม่ไหลออกหรอกจะไหลเหี้ยอะไรล่ะกูก็ฉีดมาแล้วไม่งั้นมันคงไม่นี่หรอก มันคงไม่จับไม่อยู่หรอกนะ เดี๋ยวชักกันดูเลยนี่ลูกแก้วไม่หล่น ไม่หล่นนะครับ ถามว่าแม่นยังไงเดี๋ยวดูโซแนกไปวางไว้ข้างบน แล้วเดี๋ยวยิงให้ดู เอากล้องตามมานี่ จับคอบีบคอพวกมึงมาเนี่ยไอ้สัตว์มานี่ ตาเตะตูดดู อยากก็เรื่องของกู ไหม ตรงนั้นน่ะ กล้องจะล้มกล้องจะล้ม อะไรมั้ง ยิงให้ดูว่าเป็นไงนะ ก็ ปืนอัดลม ท่อรีดพลาสติกจะไม่หวังอะไรมาก แล้วกล้องเห็นปะเห็นโซแนกอยู่นั้น โดน โดน ได้ยินเสียงอยู่ไหม โดน นี่ไม่โดนแล้วมันจะเอี้ยวเอี้ยวไงมันก็เป็นท่อพลาสติกอยู่ดีอ่ะ นี่โดน โอเคหมดแล้ว สังเกตตอนยิงถ้าฉีดน้ำมันไปเยอะหน่อยก็จะมีแบบควันน้ำมันออกมานะดู ครับในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่อันนี้ผมเห็นนะ ก็ปืนก็ทรงสวยดีนะเนี่ยเคล็ดลับที่ทำให้ปืนกากๆไม่แม่นทำให้แม่นขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทักษะด้วยว่าจัดศูนย์ตั้งศูนย์ยังไงนะครับ ก็ ถ้ารู้ว่าปืนเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเนี่ยลองปรับมาตรงกลางหรือไม่ก็ปรับไปสักทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะ ก็อาจจะช่วยได้อยู่ ครับ โอเคก็ กดแมกกาซีน คือผมจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใคร อ่ะกูบอกพวกมึงกันกูจะบอกพวกมึงว่าถ้าเกิดซื้อปืนอัดลมค่ายสมาร์ทไม่ว่าจะเป็น K17X K17 SE K8 K32 อะไรอันนี้คือ K32 นะ ไม่รู้ว่าใครเจอเปล่าแต่กูเจอลำกล้องหน้าแม่งชอบหลุดเว้ยจนกูต้องไปติดกาวแล้วยึดไว้ถาวรยึดยันลูกตายหาครับอันนี้ก็ถามว่าแรงกระแทกจะทำให้หลุดไหมก็ไม่รู้ครับแต่มันยึดกาวอยู่นะครับ ลำกล้องเป็นเหล็กนะครับปลายเหล็กนะครับแต่ข้างในเป็นลำกล้องพลาสติกแต่ถือว่ายาวอยู่นะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ แต่คลิปนี้ก็ความรู้ก็มีแค่นี้ครับหยาบจ๋าเลยอ่ะ มันก็มีคนบอกให้ถ่ายไปของตัวเองก็เนี่ย ครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว ปืนทำไงให้แม่นนะครับนั่นแหละโซนแอคฉีดอัดเข้าไปในลำกล้องซะถูๆหน่อยก็ได้แล้ว ครับ ก็ไปก่อนนะปิดกล้องแล้ว